งานน้องๆไงบ้าง
ประติมากรรมที่นี่ผมดูแล้วไม่ได้เน้นต้องเป็นไทยขนาดนั้นอาจารย์
ไม่ได้เน้นครับเน้น
ครับ
อาจารย์นี่เขาชี้ไปไหนอะฮะเขาชี้ขึ้นข้างบนเหรอฮะ
ตัวพื้นฐาน นี่เจ้าของงานอยู่นี่
อ๋อ
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอเค
ครับครับครับ ครับครับ
อ้าวก็ถามว่าชี้ไปไหนครับ
ครับครับ
ขอไม่นะฮะเร็วแนะนำงานนี้ก็ได้แนะนำงานนี้ก็ได้
ชี้เพดานชี้เพดานใช่ไหม
นี่กำลังจะทำอะไรอยู่ครับ
ปั้นล้อจักรยาน
ล้อ
เหมือนยางรถ
แล้วตัวจบคือล้ออันเดียวเลยหรือว่ามัน
เป็นจักรยานคันนั้นนะ
นี่มีโครงอยู่
ซึ่งมันจะอยู่ในงานชิ้นนี้ด้วย
อ๋อมันเป็นหนึ่งใน
เฮ้ยงานเท่มากเลย
ชุดนี้ว่ะ
ที่เนี่ยก็จะเป็นจุดเด่นนิดนึงก็จะมีสอนเรื่องประติมากรรมแกะสลักโดยใช้เครื่องมือจับจุด
ครับ ครับ
ก็เป็นวิธีการเดียวกับที่อิตาลีปกติเด็กไทยต้องไปเรียนที่อิตาลีแต่ที่เนี่ยเอามาสอนที่นี่
ครับ
ก็เท่าที่รู้เนี่ยยังไม่เคยเห็นมหาลัยอื่นสอนนะมีที่เนี่ยที่แรก
ครับ